ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านนะคะได้มอบเครื่องกันหนาวได้ มอบเครื่องกันหนาวค่ะเยี่ยมกลุ่มเปราะบางและรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าหมอกควันในพื้นที่จังหวัดน่าน พันเอกอัศพงษ์นิลพันธ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านร่วมบูรณาการกับโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนำถุงยังชีพสิ่งของอุปโภคบริโภคผ้าห่มกันหนาวข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านเมล็ดพันธุ์พืชโครงการทหารพันธุ์ดีน่านและของใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีพมอบให้กับราษฎรและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่บ้านขุนกูลตำบลภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
พร้อมกันนี้ค่ะยังได้ประชาสัมพันธ์ปลูกฝังและสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในชุมชน การให้บริการตรวจโรคเบื้องต้น แนะนำการป้องกันโรคและการดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง บรรยากาศค่ะก็เป็นไปอย่างอบอุ่น สร้างรอยยิ้มจากผู้ให้สู่ผู้รับ ราษฎรค่ะมีความสุขที่ได้รับการแบ่งปันสิ่งดีๆในครั้งนี้ และเกิดทัศนคติที่ดีต่อปัญหาไฟป่า อันจะเป็นผลนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนในพื้นที่ และพร้อมใจกันร่วมมือกันป้องกันไฟป่าอย่างมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ สร้างการรับรู้
อืม
ทำให้ประชาชนเนี่ยตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกันร่วมใจร่วมมือกันเพื่อที่จะป้องกันไฟป่าอย่างจริงจัง